ไปดูสิลูก
โอ้จะมาเชือดควายเปล่า
ใครวะ
ไปดูนะ
ระวังนะลูก
ไอ้สอนเพชรมาอีกแล้ว
อย่าบอกไอ้กล้องเรียกกูเลย
ถ้าเกิด
อะพ่อ
วัน เฮ้ย พี่ เป็นใครเนี่ยร้องห่มร้องไห้พ่อมึงตายเหรอ
ยังไม่ตาย
มีใครมีใครมีใครเป็นไรเนี่ยมาวัดเนี่ย
ร้องไห้เสียใจอ่ะ
เสียใจแล้วไม่เป็นใครอ่ะ
จำผมไม่ได้ไง
มันเรียกหาพลอยพลอยใคร
ผมแก้วไง
แก้ว
ลูกน้องไอ้ก้องอ่ะ
ลูกน้องไอ้กอง
เออ
อ๋อเข้าใจแล้วอ้าวมึงตาย
เฮ้ย
เฮ้ยบ้ามึง
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตา
เฮ้ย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 
ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
ผมเรื่องอะไร
เฮ้ยไม่เอาลูกเดี๋ยวว่าเดี๋ยววะเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยใจใจใจ
ใครวะลูกน้อย ลูกน้อยกล้องเหรอ
เฮ้ยลงไปลูก
น้อยกล้องเหรอน้อยกล้องน้อยกล้องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววะลูกไม่เอาโอ้โห ไอ้ไผ่โอ้ยโถ่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ไอ้ปันไรไส้เอ้ย
แม่ลูกน้องไอ้กล้องมึงมาทำไม
ใจเย็นผมมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงล็อกคอพ่อเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยมึงมันตีหัวกูแล้วเนี่ย
หัวอะไรนะ
หัวเข่าเนี่ย
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆก่อนมีอะไร
ไอ้แก้วนี่วะ
มาทำไมวะ แก้วเองแก้วเอง
เอ็งเป็นใครเนี่ย
โอ้ มึงจะมาดูใช่ไหมว่ากูเป็นยังไงฮะมึงนายนายมึงสั่งใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่คืออาใจเย็นๆก่อนผมผมลูกน้องไอ้กอง
แล้วเอ็งมาทำไมเนี่ย
ก็ใช่ไง
ผมมาดี ผมมาโดนไอ้ไอ้กองมันไล่ออกจากบ้านผมไม่มีที่อยู่แล้ว
พ่อ
เฮ้ย
ข้าจะเชื่อเองได้ยังไงฮะ
เรื่องจริง
เร็วเหมือนกันจะมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้วะ
มันไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปเล่าความจริงที่มันดักฆ่าอภอยให้ลูกสาวมันฟัง
อย่าไปใกล้มันพ่อ
มันเคืองผมมันเลยไล่ผมออกจากบ้านตอนนี้ผมไม่มีบ้านอยู่แล้ว
เอ็งพูดจริงหรือเปล่า
จริงๆไม่เชื่อถามผมอีกรอบเดียว
แน่
ให้ย้ำอีก
ยืนยันได้
มันไม่อยู่บ้านมันไปอยู่ไหน
มาอยู่ด้วย อยู่ด้วย
เอาล่ะเอาล่ะลูกใจเย็นก่อนลูกเรืองไพร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มึงมึงไม่มีที่จะไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
จะมาอาศัยกู
มาใส่อยู่
อย่าเพิ่งไปเชื่อมันพ่อเดี๋ยวแบบนี้นะจัดการเองขอคุยกับมันก่อน
แม่ฝากด้วยนะลูกยังไง
แม่
เออ
ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะลูกนะ
พาพ่อ ครับครับแม่
เดี๋ยวมึงคุยกับลูกกูนะเพราะเดี๋ยวกูเนี่ยจะไปชะแผลกับแม่เขา
ครับ
ไปไป
ไปไปไป
ชาแผล
นี่นี่นี่แม่มึงเขาว่าไปโอแลกกินแล้วดีใช่ไหม
จ้ะ
เออเผื่อมันจะงอกขึ้นมาดังนะนะมันมีเฮ้ยนี่เขาบอกกินแล้วมันจะเคารพธงชาติจริงเปล่าไม่รู้นะ
ไปไป
ลองกินดูเป็นเบาหวงเบาหวานลองกินดู
ทำไมอ่ะ
ยายคนข้างบ้านน่ะเบาหวานกินขาใช่ปะ
โอ้โห
เข้าโรงพยาบาลแล้ว
เฮ้ย
หมอบอกให้ตัดไปตัดแค่ครึ่งเข่า
เออ
พอกินไบโอแลกไปเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องตัดแล้ว
ตัดยันขานี้เลย
ไอ้กูไม่กินแล้ว
อ๋อพ่อมึงอะเหรอ
ครับ